สวัสดีค่ะ น้องออย นางสาวบุญญาพร บุญชุ่ม คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา ผู้เข้าประกวดนางนพมาศออนไลน์สุวรรณภูมิ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย